สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ใครๆก็เข้าครัวกลับมาแล้วเช่นเคยนะครับ พร้อมกับเมนูดีๆเด็ดๆที่ทำได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าคุณหรือใครก็เข้าครัวได้นะครับผมเมนูที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับ เอาใจคนที่ชอบทานริซอตโต้เลยนะครับริซอตโต้หมึกดำกับ หมึกย่างนะครับส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันก่อนเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมอย่างแรกแน่นอนริซอตโต้ก็ต้องมีข้าวริซอตโต้นะครับเจ้านี่คือข้าวริซอตโต้ที่เรา half cook เอาไว้แล้วนะครับวิธีทำ half cook ริซอตโต้นะคุณผู้ชมเข้าไปดูได้ใน foodtravel dot tv เราเคยทำเอาไว้แล้วนะครับ search ดูได้เลยนะครับแน่นอนครับผมบอกว่าริซอตโต้หมึกดำนะครับแน่นอนนี่เลยหมึกดำนะครับ ที่ คุณผู้ชมเห็นอยู่ดำๆนี่นะครับเป็นจริงๆถ้าพูดเป็นภาษาไทยมันก็คือดีปลาหมึกนะครับอันนี้เขาก็จะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับผมอันนี้เขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วยนะครับนอกจากจะให้ สีดำแล้วนะครับทานเข้าไปก็จะฟันดำเมี่ยมเลย <laughs> นะครับแต่ว่าไอ้นี้มันเวลาทานแล้วมันมันก็ออกนะมันมันไม่ดำตลอดไปหรอก ที่เห็นอยู่นี้คือเกล็ดขนมปังคั่วกับกระเทียมนะฮะอันนี้เป็น ตัวเสริมนะครับให้ให้มันหอมอร่อยขึ้นมาวิธีทำเดี๋ยวเข้ามาเช็คดูได้ใน foodtravel dot tv เช่นกันนะครับผมตัวนี้จะเพิ่มรสสัมผัสให้มีความกรุบกรอบนะครับแล้วก็หอมด้วยที่เห็นอยู่นี่คือ watercress นะฮะ มันก็เป็นสลัดชนิดหนึ่งแล้วมาเพิ่มสีสันนะฮะให้ให้จานนี้ดูสดชื่นมีความเขียวๆนะครับมากขึ้นนี่คือเนยจืดนะครับครีมและที่เห็นอยู่ทั้งหลายเหล่านี้นะครับแน่นอนนี่คือปลาหมึกนะครับหมึกที่เราลอกอ่าลอกเปลือกเขาออกแล้วนะครับให้เหลือแต่เนื้อขาวๆแล้วก็หั่นแว่นไว้เลยนะครับ ผมมี daikon radish นิดนึงนะฮะเติมสีแดงเติมกลิ่นเติมรสสัมผัสเข้าไปที่เห็นอยู่นี่คือพาร์เมซานชีสนะฮะมาทั้งก้อนเลยเดี๋ยวเราขูดใช้เอาใหม่ๆหอมกว่าและแน่นอนเลมอนนะครับเลมอนนี่เราไม่ได้ใช้น้ำเลยนะฮะเอามาขูดเอาเปลือกนะฮะหรือที่เรียกว่า lemon zest นะครับเพิ่มความหอมแบบที่มันที่มันอมเปรี้ยวนิดๆนะฮะตามสไตล์ของเลมอนฮะจานนี้จะอร่อยมากเลยคุณผู้ชมเริ่มเลยดีกว่ามา เอาละครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะย่างเจ้าหมึกก่อนเลยนะครับตั้งกระทะให้ร้อนจัดตอนนี้ควันขึ้นฟุ้งเลยนะครับคุณผู้ชมก็ปรุงหมึกเลยครับเกลือ พริกไทยนะครับ อ่าแล้วผมก็ชโลมน้ำมันมะกอกลงไปเลย ฟึบฟับเขาให้ อืม นะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วลงกระทะเลยครับร้อนจัด ชาเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ย่างให้เขาขึ้นสีนะตามที่คุณผู้ชมพอใจ นะครับ มันมะกอกเพิ่มอีกหน่อย อ่า เพราะซีฟู้ดเขาจะมีความ หอมหวานเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยแหละครับกระทะใบนี้ แล้วเดี๋ยวกระทะใบนี้ผมใช้ทำริซอตโต้ต่อด้วยจะได้มีกลิ่นต่อเนื่องไปเลยนะครับผมจะย่างให้เขาขึ้นสีสวยๆเลยผมเติมพริกไทยเองหน่อยผมชอบมันหอมดี อืม แน่นอนที่สุด นะครับเดี๋ยวย่างเอาให้พอได้สีนะครับปลาหมึกเนี่ยมันมันมันไม่ยากหรอกมันสุกง่ายนะครับพอสีเป็นสีน้ำตาลทองสวยๆทั้งสองด้านแล้วเอาขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวมาทำริซอตโต้กันต่อ อ่าคุณผู้ชมครับในกระทะใบเดิมที่เราย่างหมึกนะครับตอนนี้มันจะมีคราบปลาหมึกที่เราย่างไว้อยู่ผมลงน้ำสต๊อกเลยครับ อ่า แล้วผมก็ ใช้ พายไม้ของผมขูดเอาคราบหวานๆของปลาหมึกออกมาให้หมดนะเราต้องรีบขูดแข่งกับเวลาตอนนี้ไฟเราก็ยังเปิดเต็มที่อยู่นะฮะ เราอย่าปล่อยให้กระทะไหม้นะคุณผู้ชมไม่งั้นเราเสียดายรสชาติตรงนี้มากเลยถ้าไหม้แล้วมันใช้ไม่ได้ โอเค ทีนี้เราขูดคราบความอร่อยนะฮะรสชาติของปลาหมึกออกมาแล้ว ผมก็จะทำริซอตโต้ต่อในกระทะใบนี้เลยคุณผู้ชมนะเราเสิร์ฟไปด้วยกันยังไงเราเอารสชาติที่มันแบบ เข้ากันนะผมลงข้าวเลย อืม แล้วก็คนไปเรื่อยๆคุณผู้ชม คล้ายกับการทำริซอตโต้ปกติฮะเราก็คนเติมน้ำสต๊อกลงมาเรื่อยๆนะครับจนสุกตามที่เราพอใจหลังจากนั้น เราก็ปรุงรสครับ มาดูกัน เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ เราลงน้ำสต๊อกลงไปนะครับแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเนี่ยข้าวมันจะค่อยๆดูดน้ำสต๊อกเข้าไปนะครับมันก็เหมือนเป็นการหุงข้าวไปในตัวนะครับเป็นการหุงสไตล์ของ อิตาเลียนนะครับชาวอิตาลีเขา ทีนี้พอมันเริ่มซึมเข้าไปนะครับคุณผู้ชมก็ลองชิมข้าวด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในในแบบอิตาเลียนจริงๆริซอตโต้เขาจะกินให้มันข้างในมันแกนๆนะถ้าบ้านเราก็คือเฮ้ยข้าวยังไม่สุกนี่หว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำทานที่บ้านให้คนไทยทานจริงๆเราก็ต้องปรับนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่าจะอิตาเลียนจ๋ามาทำเป็นไฮโซมากไปนะครับคนทานไม่ได้ก็ป่วยการนะเราก็ต้องดูคนทานด้วย อ่ะแต่ของผมจะทำให้มันแบบ แกนนิดเดียวนะครับก็คือค่อนสุกอะนะครับ อ่ะนี่น้ำสต๊อกค่อนข้างซึมมาแล้วผมก็จะลง ครีม นะครับลงครีมลงไป ผมจะไม่อยากให้มันออก creamy มากก็ใช้เราใช้ครีมแบบที่ไม่ไม่ไม่ heavy จนเกินไปไม่หนักจนเกินไปนะครับ ลงครีมแล้ว ผมก็จะลง พาร์เมซานชีสนะครับแต่ทีเนี้ย เจ้าเนี้ยผมขูดสดเลยคุณผู้ชม ลงกันอย่างนี้เลยทีเดียว จัดหนัก นะฮะทำริซอตโต้ต้องไม่ห่วงชีสคุณผู้ชม แต่ในความที่เราลงชีสเยอะชิมด้วยนะครับตอนปรุงรสเดี๋ยวจะเค็ม มากเกินไปเอาวางผิด อืม พอชีสพอลงชีสไปแล้วเนี่ย กลิ่นมันจะหอมขึ้นเลย แล้วตัวริซอตโต้เขาก็จะเหนียวขึ้นด้วย ชิมทิศทางอันนี้ผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะ จานนี้เวลาลงชีสนะฮะปรุงไปเต็มที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนโบราณโบราณเขามากินเนี่ยอย่างที่บ้านผมเนี่ยผมเคยทำให้เขาทานบอกเฮ้ยนี่มันข้าวบูดนี่วะ <laughs> เพราะมันมีกลิ่นชีสนะ แต่ว่าเรายังต้องการชีสเพิ่มอยู่ยังครับยังไม่หนำใจลงเพิ่มอีกครับ อืมจัดหนักครับ คนเลย อืม เริ่มปรุงเกลือครับ พริกไทยครับ คนไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคนไปเรื่อยๆเนยเราจะใส่ตอนใกล้จบนะครับแล้วที่หลังสุดเลยจริงๆก็คือหมึกดำนะครับ ลงเนยเลยคุณผู้ชมปาบเข้าให้ นี่คนคลุกเคล้าให้เข้าๆกัน บีบไฟลงมาหน่อยเพื่อไม่ให้ครีมแตก ชิม ชีสตัวนี้รสมันอ่อนไปหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ชม เวลาเลือกชีสมานะครับต่อให้เป็นชีสประเภทเดียวกันก็จริงคุณผู้ชมต้องชิมก่อนนะ เพราะว่า คุณภาพเขาก็ไม่เท่ากันนะครับบางทีเค็มมากบางทีเค็มน้อยอย่างเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยเค็มเลย รสไม่ค่อยออก ก็เลยใช้ค่อนข้างเยอะคุณผู้ชม อาจจะดูแบบโอ้โหชีสเยอะจังต้องชิมครับเราจะรู้ว่าทำไมต้องใส่เพิ่ม บางเจ้าเนี่ยใส่นิดเดียวโอ้โหเค็มตึ๊บเลย รสชาติเขาเข้มข้นอันนั้นต้องใส่นิดเดียว นะครับอันนี้ ทำอาหารต้องทำไปชิมไปนะครับ สุดท้ายชิมไปเรื่อยๆไม่เหลือเสิร์ฟเลย <laughs> หอมพริกไทยลงไปอีก ชิม น่าจะโอแล้วนะ อือฮึกำลังดี ชีสพอละแต่เกลืออีกนิด พริกไทยหน่อย เอาละ ทีนี้ไฮไลท์ละคุณผู้ชม หมึกดำ มา ลงไปเลยคุณผู้ชม ฟึบเข้าให้ อึบ ปาดก่อน หมึกดำของเราค่อนข้างแพงคุณผู้ชม ต้องใช้ให้คุ้ม ปาดออกให้หมด อ่ะ นี่ก็คนไปเลยคุณผู้ชม ปิดไฟแล้วนะครับไม่ต้องเปิดละ คุณผู้ชมดูดิ ดูความ เจ๋งเป้งของหมึกดำผมลงไปแค่ช้อนชาเดียวเห็นไหม ตากล้องผมตาเหลือกเฮ้ยมันดำอะไรขนาดนั้น <laughs> อ่า คุณผู้ชม เขามีกลิ่นเฉพาะตัวที่หอมมาก บางคนที่ ไม่ชอบอาจจะรู้สึกอีอีหน่อยนะแต่ในความเป็นจริงแล้วหอมมากคุณผู้ชมตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะจะแบบ มากมาย บอกได้ว่าหอมมากมายจริงๆ อืม คลุกเคล้าให้ ให้มันดำครับ โอเคดำยัง <laughs> หูดำนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยทีนี้ ผมแนะนำให้ชิมรสอีกทีหนึ่งเพราะว่าลงหมึกดำไปแล้วเนี่ย บางที่บอกครับมันจะมีกลิ่นมีรสเฉพาะตัวนิดนึง ชิมก่อนว่าใช่เปล่า อร่อยละเยี่ยมเลยคุณผู้ชมโอเคครับ เสิร์ฟกันดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมเตรียมจานแล้วนะฮะเลือกจานที่สวยที่สุดในบ้านคุณผู้ชมเลยจานนี้เจ๋งมากคุณผู้ชมมาเสิร์ฟกันให้ อร่อยแหลมไปเลย นะครับ ลงข้าวริซอตโต้ ตรงกลางเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องเยอะมากครับ แพง <laughs> เคี่ยวเคี่ยว คุณผู้ชมนะจานนี้นะเสิร์ฟแบบ entertain คนในบ้านนะหรือว่าแบบเวลามีแขกมาบ้านมีเพื่อนมานะ เสิร์ฟจานนี้เลยโอ้โห แหลม อันนี้ผมทำให้ค่อนข้าง เหนียวนิดนึงนะคุณผู้ชมจะชอบให้มันแบบออก creamy หรือว่า เหลวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ผม ทำให้ค่อนข้าง ไอ้นี่เลย หนึบหน่อยนะครับแต่ก็นุ่มนวล เชื่อชิมอีกรอบ อร่อยแหลม อือฮึ เดี๋ยวก่อน ผมจะลง watercress salad ลงไปด้วย ให้มันดูแบบ ลกๆหน่อย <laughs> เป็นแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึง ผมก็บ่นไปเรื่อยครับคุณผู้ชมระหว่างมือทำนะทนทนฟังไปหน่อยแล้วกัน <laughs> ทนไม่ไหวก็โกกรอไปข้างหน้าครับ ข้อดีของการเป็นคลิปมันดีอย่างนี้นี่เองนะ อืม อันนี้ผมจะเพิ่ม สีแดง อือฮึ อือฮึอือ เหลืออะไร เกล็ดขนมปังครับ โรยไป texture จะสุดยอดมากคุณผู้ชมจานนี้ เกล็ดขนมปังนี้คั่วแล้วด้วยคุณผู้ชม และเจ้านี่ คืออะไร นี่หาเอานะฮะที่เซเซอร์นะที่ขูดเปลือกนะครับผมจะเพิ่ม ความหอม เป็นแบบ มีกลิ่นเลมอนลงไปตัดนิดนึงนะฮะมีหอมหอมเปรี้ยวๆนะครับละมุนละมุนลงไปตัด เรียบร้อยโอ้โห ซ่อนอยู่นี้เพียบเลยว่ะ ลงไปลงไป นะครับ ถ้ามีเปรี้ยวแล้วนะเราก็ต้องมี หาที่วางไม่ลง ชีสเพิ่มอีกหน่อย ให้มันเป็นแผ่นๆเลยอ่านี่แหละริซอตโต้คุณผู้ชม ต้องอย่างนี้ พรับหน่อย อืม บางทีก็รกเกินไป <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ เฉลี่ยความเลอะเทอะหน่อย สวยไหมเนี่ย ไม่เอาเลยมันรกไป เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเอาแบบเรียบๆดีกว่า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ริซอตโต้หมึกดำกับหมึกย่างนะครับคุณผู้ชมส่วนผสมอัตราส่วนวิธีการทำ ดูได้เลย foodtravel dot tv เว็บไซต์ดีๆที่มีอาหารมากมายรอคุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันครับวันนี้เดี๋ยวขอหม่ำเจ้านี่ก่อนโชคดีเจอกัน